มาจนฮอดมาเนี่ยผมบ่อยากให้เป็นตัวประกอบ แม้นว่าจะออกดึกแต่ก็ออกใน บริบทของความเป็นพระเอก ในฐานะความเป็นพระเอกนะครับก็อยากให้พี่น้องแบบล่อออกตะเวนอยู่กับขึ้นหนึ่งแหละโชว์แรกสองโชว์สาวแหลกพี่น้องผู้อยากจับมือหรืออยากถ่ายรูป อยากมีรางวัลมาให้ถ้าบ่สามารถอยู่ดึกได้ก็คือเอามาให้ช่วงคอนเสิร์ต
เอามาเลย
<laughs> แม่นบ่
เอาพี่น้องมีความสงสัยอหยังกะ
ถามได้
ถาม
สามคำถาม
ได้เทียบกับว่า ต้านี่ ให้คำติดตอบคำสามคำถามพี่น้อง ผู้ใดถามมาก่อนก็ตอบก่อนเด้อ
ครับผม นี่บ่ครับพี่น้องครับ
ครับสามคำถามตรงนี้สำหรับพี่น้องแฟนครับ ที่จะถามพระเอกต้าวัชรากรถามสดๆตอบสดๆตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจบรายการครับผมสามคำถามนะครับพระเอกต้าเป็นคนที่เสียงดีเสียงหวานร้องลูกทุ่งก็เพราะร้องหมอลำกับมวลนะครับ เต้ยกับมวลเป็นคนที่แบบเมโลดี้ทุกอย่างคือเป๊ะตามโน้ตเลย นะเป็นบ่ค่อยเพี้ยน
ความรับผิดชอบสูง ความรับผิดชอบเนี่ยสูง
ครับ
ครับ ความรู้สึกของผมซึ่งเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้ปกครองเนี่ย ผมก็มองว่าพระเอกตาวัชรากรเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคุณภาพ และก็บ่มีความกังวลใจคือให้หน้าที่อะไรคือทำหมด แล้วก็ทำอย่างเรียบร้อย อีกคนหนึ่งบ่ได้มีความกังวลว่าเอาให้แก้เฮ็ดอันนี้สิเป็นจังซี่บ่ให้เฮ็ดอันนั้นสิเป็นจังซี่บ่สิเรียบร้อยบ่จังซี่แล้วก็บ่ค่อยปฏิเสธ บ่ค่อยปฏิเสธคำสั่งนะเป็นอีกคนหนึ่งที่เยี่ยมยอดมากอยากให้ทุกท่านให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวมารอคำถามจากพี่น้อง แฟนคลับจากทางบ้านนะครับ พี่ จันจิรานะครับ ถามว่ารู้สึกอย่างไรเมื่อมาอยู่ใจเกินร้อยคะ
เป็นวงที่อยู่แล้วสบายใจที่สุด
ครับ
เพราะว่าหัวหน้าบ่เคยว่าให้ ผมจักคำเลยตั้งแต่ผมมาอยู่แล้วก็ให้เกียรติ ผมคิดว่าให้เกียรติ ผมมากคนหนึ่งเพราะว่าอยู่นี่ผมก็บ่ได้เฮ็ดอหย่างนี้
ครับ
ไม่ได้เต้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เต้นอยู่ศิลปินผู้ไทยผมก็เต้นอยู่ประมาณ
โอ้เต้น
2-3 ปี
ครับ
แต่ก็สิได้มาเป็น นักร้องหรือว่าเป็นหมอลำครับผม ก็คือสรุปก็คืออยู่นี่สบายใจที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นกันเอง และหัวหน้าใจดีครับพี่น้อง นะครับใจให้แน่ตั้งแต่ขันเฮ็ดบ่ถึกแน่ก็ต้องให้ <laughs> แต่ว่า บ่เคยด่าผมเลยเพราะว่าเราก็ พยายามทำให้ดีที่สุด
มีอีกคำถามหนึ่ง มันก็อาจจะต้องตอบนะ ซึ่งมันเป็นคำถามที่
ตอบ
ซึ่งมันเป็นคำถามแต่จริง ๆ แล้วก็คือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหายเด้ มันมีคำถามหนึ่งแต่ถ้าตอบแบบแมนๆเนี่ยมันจะได้ใจแฟนคลับมากเลยเขาถามว่าพระเอกต้าวัชรากรมีครอบครัวหรือยัง
โอ้ย มาถามตรงแท้พี่ดอก
ก็ตอบตรงๆไปเลยตัว
ตอบตรงๆครับ กับมี่ครับผมนะครับเพราะว่า อายุปัจจุบันแล้วนะครับ
คันบ่มีกระเป๋าถิ่มทนละ
บ่บอกกันกะรู้นะครับคือมันเป็น ส่วนตัวละ
เขาก็ยอมรับแมนๆ
นะแต่ว่า ถ้าผู้ใดอยากรู้นะครับเหมือนแฟนคลับเข้ามาถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาถามกับตาเองนะแต่ว่าที่ให้ไปบอกว่าผมมีครอบครัวแล้วผมกับ
มันก็บ่แม่นแนวเขาบอกเนาะแต่ว่ามีแฟนคลับถามก็ตอบไปตรงๆว่าคือมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะครับ
แมนครับแมน
หลายคนคือสมัยเนี่ยพระเอกต้า สมัยนี้แฟนคลับเพิ่น คือมันสมัยใหม่แล้วไหมมันบ่ได้ยึดติดกับว่าไผสิมีครอบครัวหรือผู้นั้นผู้นี้มีครอบครัวยิ่งเรามีความจริงใจหรือเฮาเปิดใจหรือเฮาแบบ
แมนครับ
คือเฮาเลี้ยวที่สุดอ่ะยิ่งดียิ่งได้ใจ
ครับ
ทุกคนมักแบบนี้นะครับพระเอกต้าตอบแล้วนะครับว่ามีครอบครัวแล้วนะครับ จะอยู่ใจเกินร้อยนานแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่ถามแทนผมด้วยนี่
ผมคิดว่า ซียูนี่ ไปเรื่อยๆแหละครับบ่ท่านได้คิดว่าที่ไปตักใดเลย เพราะว่าเราก็อยู่ขอให้แต่สบายใจ
แม่น
ครับเป็นคำถามที่ ทุกคนบางคนอาจจะตอบยากเพราะว่าเขาลังเลแต่ว่าผมบ่ลังเลครับเพราะว่าอยู่นี่แล้วสบายใจครับ
ครับ ครับ ครับพระเอกตาบอกว่าสิอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะอันที่จริงแล้วมันธรรมชาติของมนุษย์นะฮะอยู่ไหนแล้วมีความสุขก็อยากอยู่ตรงนั้นซึ่งผมเนี่ยเห็นชีวิตหลายๆคนในวงการหมอลำทั้งรุ่นเดียวกันทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องๆนะฮะ
ครับ
บางครั้งเฮาโฟกัสตรงที่งาน หมอลำมันเป็นกันทุกวง วิถีชีวิตหมอลำวงไหนจะดังมากดังน้อยวิถีชีวิตไม่ได้แตกต่างกัน นะครับขอแค่ว่าเฮาโฟกัสว่าไปอยู่วงนี้เราเพิ่นมีงานมีเงินไหนเฮา เราจับตรงนั้นเลยส่วนเรื่องว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเราตัดออกไปเลยอยู่แต่ละที่ แต่ละที่มันมีวิถีชีวิตที่ไม่ต่างกัน
แม่นครับ
นะครับเฮาโฟกัสแค่ว่าเฮามาทำงานเพื่อรับเงินเราอย่าไปซีเรียสกับต่างๆขอให้แค่ให้เราได้ทำงานได้เต็มที่แค่นั้นนะครับก็เชื่อว่าพระเอกตาวัชรากร
ครับ